เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็นสินเชื่อ เค เค หรือไม่ก็ผ่านตามาบ้างกับสินเชื่อ เค เค เงินด่วน ถ้าคุณเห็นแล้วอย่าเพิ่งอยากที่จะขอกู้เงินนะ จะบอกก่อนเลยว่าระหว่างนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย มิจฉาชีพเขาชอบแอบอ้างชื่อบริษัท ฉะนั้นถ้าคุณไปตรวจเช็คแล้วว่าบริษัทนั้นถูกกฎหมายและได้รับการอนุญาตแล้วเนี่ย ให้คุณดูต่อไปด้วยนะว่า เวลาคุณไปขอกู้เงินจริงๆเนี่ย เขามีการเรียกเก็บหรือว่าต้องให้คุณโอนเงินก่อนหรือเปล่า ถ้ามีนะ จะบอกไว้เลยว่าถูกกฎหมายตัวจริงเนี่ย เขาไม่มีหรอกแบบนี้ ใครที่เคยขอกู้เงิน กับสินเชื่อ เค เค ซึ่งคุณจะเห็นตามเพจ Facebook พอคุณเนี่ยนะกดสมัครไปเนี่ยเขาก็จะเด้งไปสู่หน้า Google Play Store ในส่วนนี้จะเป็นการบังคับให้คุณดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันของเขาก่อนที่คุณจะเข้าสู่กระบวนการยืมเงิน ถ้าคุณเห็นแบบนี้ คุณหยุดแล้วก็รีบที่จะหนีไปให้ไกลเลยนะ เพราะว่า เค เค เงินด่วนตัวจริงเนี่ย เขาไม่มีการให้บริการแบบออนไลน์ หรือให้บริการผ่านแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้น เค เค เงินด่วน เขาจะมีแต่ให้คุณเนี่ยไปหาเขาที่สาขา ได้ไปพบปะพูดคุยกันก่อน หรือถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยเขาก็มี Facebook Facebook มีชื่อว่า เค เค เงินด่วน Official ซึ่งคุณเข้าไปทักแชทหรือว่าหารายละเอียดได้จากที่นี่เลย เค เค เงินด่วนตัวจริงนะ เขาไม่ได้ให้บริการออนไลน์ ฉะนั้นจะบอกว่าการให้บริการของเขาจริงๆเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของสินเชื่อรถ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อที่ดิน ซึ่งให้บริการแบบถูกกฎหมายแล้วก็อนุมัติได้เร็วภายใน สิบห้า นาที ฉะนั้นใครที่มีบ้านมีที่นาที่ดินที่สวน หรือว่าที่ดินที่มันว่างเปล่า เขารับจำนอง รับขายฝากแล้วก็รับโอนลอย หรือถ้าเกิดว่าใครมีรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็ได้ตั้งแต่ สี่ ล้อไปจนถึง สิบหก ล้อเนี่ย เขาก็รับจำนำแล้วก็รีไฟแนนซ์ได้ด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าติดขัดจริงๆนะในเรื่องของเงิน คุณก็ติดต่อ เค เค เงินด่วนก็ได้ เชื่อไหมว่าดอกเบี้ยเนี่ย คือต่ำมากๆ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นะ เริ่มที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นที่ดินเนี่ย ก็แค่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะ ย้ำให้เลยว่า เค เค เงินด่วนเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยเงินกู้แบบออนไลน์นะจ๊ะ ถ้าคุณอยากจะติดต่อสอบถามเขาเนี่ย คุณทำได้เลยนะที่สาขาเดียวที่อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนใครที่อยากจะได้สินเชื่อเขาจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องเดินทางไปที่บริษัทเขานั่นแหละ เพื่อไปยื่นเรื่องใช้บริการ หรือปรึกษาได้ก่อนที่หมายเลข ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หรือว่าจะแอดไลน์เข้าไปก็ได้ จี เค เค เงินด่วน ซึ่งก็อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าเข้าไปด้วย ที่สำคัญระวังมิจฉาชีพกันด้วย